ก็วัดดีปีใหม่กันนะครับผม วันนี้ฝนตกแล้ว วันนี้วันที่4 มกราคมฝนตก ฝนตกเราก็ต้องเดินเล่เราเดินตรวจมั้งครับ เดินตรวจมั้ง มาเดินเล่บ่อยๆครับผมบอก นี่ตอนนี้ไอ้3 วันปั้นน้ำตายขึ้นนะ3 วันปั้น ตอนนี้มันจ้องกิ่งจ้องยอดอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าตัดออกสักยอดไหมนะ นี่อะไรมันจ้องยอดอยู่ ไว้ตัด ตรงเนี้ย ให้มันเหลือยอดเดียว ไม่แน่ต้องแล่นก่อนต้องบึกจ้านก่อนครับผม ส่วนเราทำกันเป็นทีม ต้องเดินเล่กัน เนี่ยตอนใบเหลืองไอ้ยอดแตกแล้ว หรือมันยอดแล้วนะครับ มีได้กินยอดไปบ้างแต่เพิ่งปนยาไป เด็ก ไม่กี่วันเนี่ย เนี่ยสิ มีอะไรมั่ง เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่เลยตอนนี้เลยช่วยกันครับ เลยยอดหมากาดอะไร แตกใบ แตกช่วยดีกันครับ สรุปว่าที่ว่า ใจยามาเล่งตัวเดียวครับ ใจเดี๋ยวเขียนว่าเปียจักรจันทร์อย่างเดียว สรุปว่าได้พุ่นนะครับ ได้พุ่นกับ เปียไก่เจกันนะเนี่ยไม่เห็นเปียไก่เจเลย คือสามารถใช้ได้ตัวเดียว ใช้ตัวเดียวก็ได้ครับไม่ใช่ นี่ตอนก่อน3 วันปั่นเต็มเม็ดแล้ว ตอนนี้กิ่งห้างช่วยดีครับ ตอนที่ว่าใบเคยรวงครับ ใบรวง ผมใช้ฮิวมิกนะครับในการ ใช้หลังจากที่ว่า น้ำฝนตกเยอะเป็นเวลาหลายวันน้ำขังน้ำท่วม ใช้ฮิวมิก นะครับ เปลี่ยก็ไม่เห็นแล้ว วันก่อน เปลี่ยตอนนี้ที่ผมได้ไป ตอนกลางตอน รอสกอร์ เนี่ย3 วันปั่นแล้วครับผม3 วันปั่นจริง อันนี้ตอนนักได้นะ ตัด พยายามเอาข้างไกลมาตัดถ้ารู้เดิน ถ้าเรารู้เดินยอดมันอาจจะหลุดได้ครับ ถ้าเรารู้เดิน ตัด ช่วยกดติดตามกันนิดนะครับ ใครมีไอเดียอะไรดีๆก็คอมเมนต์เอาไว้ คอมเมนต์เอาไว้เป็นแนวทางแนวไร นี่กิ่งก็ทำได้ดูนี่ ผมคิดว่าผมมีทำกิ่งให้ปันนี้นะ ไม่แน่ก็ตัดแล้วก็กิ่งข้างบนเต้น ก็ต้องเล่นก่อน สร้างก่อนนะครับ3 วันปั่นจองอยู่ไป เนี่ยครับถ้าเรารูดมันนะ ถ้าเรารูดมันบางทีเนี่ย หยอดมันนักมันเนี่ยหยอดเขาเหล็กหยอดของเขามันนัก เนี่ยจะต้องอาจจะหักปะเนี่ย เราต้องกันใจกันไกลตัดครับ ถึงก็ยังนกกันบางทีนก บินมาเหยียบยอด นกอะไรไม่รู้ ตัวเก้าเก้าผมยังเรียกไม่ถูกทีเดียว มันบินมาเหยียบยอด เพราะมันมีขี้อยู่แกตอนนั้น เดี๋ยวก็ต้องปักเอา ต้องปักใหม่เพื่อไอ้กรอบไอ้กรอบตอนนั้นเลยครับ น้ำยังไม่ลดดีที่ตรงนี้ นี่ตอนเดียอาการนักของเราครับ เริ่มมียศแล้วครับเนี่ย แต่ยศอะ เริ่มแตกยศเลยแต่ว่าผมก็ เราก็คุยแล้วว่าก็ต้องเอา ตอนอื่นมาเสริมกันนะครับ ให้เป็นครูวะ ถึงไอ้อย่างนี้เดี๋ยวผมมีตัดอันไหนเดี๋ยวมันกิ่งมันนี่ตายนะครับ นี่มันปะเนี่ยดำๆเลยเห็นไหม อันดำๆนี่มัน ตัดเลยว่า เนี่ยกิ่งนี้ก็ตายเลยกันครับ ตัดเลยว่า ตัดไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ ตัดเลย กิ่งนี้ตายไหมวะ กิ่งนี้ก็น่าจะตายครับ ตัดเลย นี่ก็น่าจะไม่รอด นี่หยด ไม่มีหนาวตัดวะ นี่ก็หนาวเนี่ย ตัด ตัดอีกอัน ตัด เนี่ยเรามาเฝ้าติดตามพ้นกันต่อไปนะ เลกันที่ ว่ามันนี่เป็นบันเปื้อกันมั้ง ตอนนี้ ถึงแล้วครับโซนสอง ตรงนี้โซนสอง มีไม่กี่ต้นนะครับ อย่างสี่แต้ว เป็นโซนสอง ไปเดินกันเลยแก่ๆดีว่ามันปัดเบือมั้ง ตอนนี้อยู่มันเรียนบ้านเลยใบกลมๆ เนี่ย ฝั่งนี้ใบเริ่มแก่ครับยอดเดี๋ยวมันเคยแต่ยอดออกมาใบมันเริ่มแก่แล้ว ก็เริ่มมี กิ่งก้านยอดออกเริ่มออกมันแล้วกันครับ รอยทางน้ำนะ <laughs> เป็นรอยทางน้ำเรื่องนี้ ไว้ทำเป็นเขื่อนเนี่ย นี่ก็เริ่มเป็นยอดแล้ว นี่เม็ด ที่ว่าเรา ฟังไว้ครับ เผื่อไว้เพิ่มรากแก้ว นี่ก็ รากหลอวันนี้นี่ผมไว้เอาดินแดงมา ผมเอาดินมาต้มนี่ แต่ต้องบึกชาเลยก่อนแล้ว ผม แต่ว่าก็มีไอเดียก็มีความรู้อะไรช่วยคอมเมนต์ไว้ได้กันนะครับ ว่าสมควรกลบมันดีไหมหรือว่าปล่อยมันไว้แบบนี้ แต่ก็ตอนมันก็ ช่วยดีนะ เรียนต่อ มีตอนไหนที่มัน ดูดดินมั่งวะ อย่างป่ารองไม่ได้ยุดด้วย พอต่อปั๊มน้ำมอเตอร์แล้วก็กลุ่มกลามพ่นตกทันที ยอดไปครับเอ้ยใบไปอันนี้แตกใบอย่างงู ใครที่ว่ากำลังคิดอยู่ไอ้ปลูก ดีไหม ปลูกก่อนเลยปลูกสักช่องรามตอนแรกก่อนปลูกก่อนเลยผมบอกไว้ ปลูกไอ้ตักลองปลูกเลยสัก3-4 ต้นนะ นี่ที่ว่า ได้ทำมา สวนทุเรียน ทำสวนทุเรียนสวนเนียนนะครับ คือเราวันเคยปลูกไว้แล้วกันเรา30 ต้น เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมไปท่ายให้เลยเดี๋ยวเราปลูกกันไว้ ก่อนหน้านี้เลยครับ ตอนนี้เข้าปีที่4ทุเรียนเดี๋ยวเราปลูกไว้ก่อนหน้านี้30 ต้นนะครับ นี่เป็นส่วนที่สอง เนี่ยแตกครับ นี่ตอนนี้ก็เป็นต้นเรียนนะ เป็นเรียนบ้านเลยวะเรียนปืนเมืองเรียนปืนเมือง ไม่รู้เสียบยอดดีไหมว่าว่าอนุรักษ์คนไว้มั้ง ส่วนต้องโอเคดีครับผม ไม่มีเปลียอะไรไม่เห็น ถือว่าได้ปุ่น ไปเล่ตอนที่ฮักกันวะ เนี่ยครับตอนที่ฮัก เนี่ยแผลมัน ก็ดำมาอย่างเดียวแล้วก็ยังไม่ได้เอาได้ตามันนะครับ ดำมาอย่างเดียว นี่ครับ ไม่รู้เป็นปืนมั้งแต่มันก็แต่ ใบได้ช่วยดีนะ ใบเต็ม ก็เหมือนกับเนี่ยมีมันมียอดที่นี่แต่นะ ไม่แตกยอดตะกี้ตะกุย นายต้องไม่เป็นอะไร นายต้องไม่เป็นอะไรซาร่าเอ้ยจอด น่าไม่ตายครับผม โอเค วันหนึ่งแล้ว